คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนที่มีปัญหาเดียวกันนะคะ ก็ พอดีว่าขวัญเองนะคะ ได้ทำการสั่งจ่ายเช็คให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินไปนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเกิดข้อผิดพลาดค่ะ ก่อนอื่นเนาะ ถ้าเพื่อนๆมี ข้อผิดพลาดคล้ายๆกัน ก็ให้เข้ามาที่ระบบ e-laas ของเราก่อน ใส่ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านของเราได้เลยนะคะ มันก็จะสามารถดูได้ตามสิทธิ์ของเรานะคะ ที่เขากำหนดให้ โอเคนะคะ เราก็จะมาที่หน้าต่างนี้เรียบร้อยแล้ว เคสที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นการ เบิกจ่ายเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินนะคะ ก็คือทำการเบิกจ่ายในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลขถูกต้องครบถ้วนตัดจ่ายเรียบร้อยขึ้นเช็คเอาเงินไปขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าพอมากระทบยอดเงินฝากธนาคารนะคะ เห็นผลต่าง อ่ะ ทีนี้พอเห็นผลต่างเราก็มาพยายามค้นหาว่า เอ๊ะ ตัวเงินที่มันเป็นผลต่างเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ก็มาค้นพบว่า เกิดจากการที่เราเนี่ยบันทึก สั่งจ่ายอะไรในระบบครบถ้วนแล้วนะคะ แต่ว่า ตีหน้าเช็ค ต่ำกว่าความเป็นจริงนะคะ ถ้าใครมีกรณีแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีเหมือนกันเนี่ยดำเนินการดังนี้เนาะ ก็ให้ทำหนังสือไปยังผู้ที่ มีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะ ก็คือทำหนังสือไปหาผู้รับจ้างนั่นเองนะ ว่า ทางกองคลังนะคะ ได้ออกเช็คให้เมื่อวันที่เท่านั้นเท่านี้ แล้วก็มีการขึ้นเงินแล้ว แต่จากการตรวจสอบก็พบว่าเราได้ดำเนินการสั่งจ่ายเช็คขาดไปจำนวนกี่บาทกี่บาท เราก็แจ้งไปเป็นหนังสือนะคะ และก็ให้เขาตอบกลับมาว่าเขาประสงค์ที่จะรับเงินจำนวนนั้นเพิ่มหรือไม่นะคะ กรณีที่รับเพิ่ม เราก็ดำเนินการสั่งจ่ายเช็คออกไป ตามจำนวนที่เรา ยังสั่งจ่ายให้เขาไม่ครบนะคะ หลังจากนั้นเนาะ ก็เป็นอันครบถ้วนแล้วก็มาทึกบันทึกอะไรให้มันจบในระบบของเรานะคะ แต่ในกรณีที่ผู้รับจ้างรายนั้นเนาะไม่ประสงค์ที่จะรับเงินจำนวนที่เราสั่งจ่ายไม่ครบนะคะ ก็ ให้ถือว่าเงินจำนวนนั้นตกเป็นเงินบริจาคนะคะ เราก็มารับเป็นรายรับเข้ากับ เข้าออปอตอได้เลยนะคะ กรณีแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทำการบันทึกรายรับ ตามขวัญได้เลยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เป็นการสอนนะคะ ขวัญตั้งใจที่จะบันทึกคลิปนี้ไว้ดูเผื่อว่าโอกาสในภายภาคหน้า เราลืมแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ เราจะได้เป็นการเตือนความจำของเราไว้ด้วยเนาะอ่ะต่อไปจะมาดูวิธีการบันทึก รายได้จากการรับบริจาคนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ e-laas ของเรานะคะ จากนั้นเราก็ไปที่ระบบข้อมูลรายรับนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เพิ่มขนาดนิดนึงเนาะ เรามาที่ข้อมูลรายรับนะคะ เมื่อกี้ขวัญบอกว่าเราสามารถ ที่จะบันทึกเข้าเป็นรายรับได้เลยนะคะ เราก็มาที่แถบ นี้ได้เลยนะคะ การรับเงินที่เป็นรายรับ จากนั้นก็เลื่อนมาเราก็จะมาเจอรายได้ที่ทางเราจัดเก็บเองนะคะ เลื่อนมาขวามือเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอที่การจัดเก็บรายได้นอกสถานที่ จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือกจัดเก็บรายได้นอกสถานที่วงเล็บอื่นๆนะคะ ก็คลิกตรงนี้ไปครั้งหนึ่งได้เลย ก็รอระบบประมวลผลนะคะ ตรงหมวดประเภทจำนวนเงินเนาะ ชื่อเลขที่เล่มที่อันนี้อะไรที่เป็นดอกจันให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนที่จะทำการบันทึกข้อมูลนะคะ กรณีที่ขวัญจะบันทึกในวันนี้เนาะก็ให้มาเลือกหมวดเป็น หมวดของรายได้เบ็ดเตล็ด จากนั้นก็มาเลือกประเภทนะคะ ประเภทที่เราจะรับเงินก็คือเป็นเงินที่มีผู้อุทิศให้ เป็นรายได้จากการบริจาคนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงิน ที่ เขาบริจาคเรามา หรือจำนวนเงินที่เรา ให้เขาไม่ครบมันแหละ สั่งจ่ายเช็คให้เขาไม่ครบนะคะ มีกี่รายก็เป็นจำนวนเงินเท่านั้นเลยนะคะ โอเค จากนั้นก็ ระบบก็จะดึงรหัสบัญชี ดึงชื่อบัญชีขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาใส่ชื่อเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้จัดเก็บใส่เล่มที่เลขที่ใบเสร็จลงไปนะคะ ก็ออกใบเสร็จวันที่เท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปเลยเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่หมายเหตุ ตรงนี้ใส่เพื่อเป็นการอธิบายรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็กดปุ่มรับเงินเข้าระบบของเราได้เลยค่ะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับตัวขวัญเองแล้วก็เพื่อนๆที่ ยังไม่ ยังไม่รู้เหมือนตัวขวัญนะคะ ก็มาเรียนรู้ใหม่เนาะ หรือว่าใครที่มีปัญหาหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดในลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ โอเค เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลย